สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่พรรณีพามาทอดกฐินวัดพูนทรัพย์ลาดใหญ่ค่ะ วัดใกล้บ้านของแม่พรรณีเนาะค่ะเนาะ เทศกาลกฐินค่ะ ปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งค่ะ มีเดือนเดียว มีฤดูเดียวฤดูกาลกฐินค่ะ แม่พรรณีก็อยากมาทอดค่ะ อยากมาทอดนำเพิ่นร่วมทำบุญนำเพิ่น หลายๆวัดค่ะ ตอนนี้นางรำก็กำลังจัดแถว นางรำกำลังจัดแถวค่ะพี่น้อง ที่มีการรำนะคะ มีการรำเสร็จแล้วก็จะได้แห่อ้อมศาลาค่ะ แห่อ้อมศาลาแล้วก็ถวายกฐิน ทอดกฐินค่ะ ถ่ายเป็นขั้นตอนไปเนาะค่ะเนาะ นางรำกับกลุ่มแม่บ้านนี่แหละค่ะกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอสมนี่แหละ ทั้งนี้ก็เป็นโรงทานค่ะ พี่น้องทั้งนี้เป็นโรงทาน โรงทานค่ะใครอยาก จะมาหากินเนาะค่ะเนาะ ไอ้เขางามบ่
โอ้ยบ่เป็นนะอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
โอ้ยอยู่ติ
จ้าคอยอยู่ คอยอยู่อยู่ <coughs> สวัสดีค่ะลูกไม่พ่อ กำลังจัดระเบียบค่ะนางรำก็ได้ ค่ะ หลังจากแห่กฐินแล้วค่ะก็ขึ้นมาถึงศาลาจะได้ถวายกฐินแล้วค่ะพี่น้อง วัดเพิ่นเป็นวัดใหญ่เนาะค่ะเนาะเป็นบ้านใหญ่วัดก็ใหญ่นำค่ะ คนก็หลายค่ะ ญาติโยมมาทอดกฐินก็หลายหลายค่ะพี่น้อง คุณนะคะเป็นตาสอนค่ะพี่น้อง
ครับนั่งสลับนะครับ เป็นแถวเป็นแนวมากันก็แล้วกันเด้อนะครับเนาะ หลายๆท่านก็ที่เห็น ได้เห็นป้ายบูไว้นะครับเนื่องจากเชือกกฐินนะครับเขาได้อ้อมไว้แล้วนะครับแต่ว่าบางท่านก็ เวลาการทำถวายหรือเวลาถวาย
กองกฐินค่ะ ยับเข้าไปรวด ยับเข้าไปรวดแม่ยับเข้าไปทั้งหน้าพอ เออ แม่ยับไปพุ่นก็ได้ค่ะ คนหลายหลายค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวขออนุญาตท่านเจ้าภาพกฐินนะจากล้ำบวชไปรับกันเยอะเนาะ มันคือแคบจ้ะ ผมว่าเอาช่วงทอดกฐินเสร็จแล้วเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับที่สะดวกกว่าเขาสิเสียเวลาไปศึกษานะครับให้อาจารย์คุยกับเจ้าภาพนะครับ
พระเพิ่นก็หลายองค์หลายรูปค่ะพระวัดใหญ่ พระก็หลายรูป ค่ะตอนนี้เป่าเทวดาค่ะ
สัพเพกาเมจารูเปติตาตเตจันตาลิเก
เชิญเทวดาค่ะมารับกฐินพร้อม
วิมาเน ทีเประเทจคาเมตารุวนาคาเรเกหาวตุมิเกเต
กับพิธีทอดกฐินก็สิคือกันหมดล่ะเนาะค่ะเนาะทั้งบ้านใดก็ได้
ภุมมาจยันตุเทวาชลาทลวิสเมยะคันธ
ประเพณีทั้งบ้านใดก็สิคือกันล่ะค่ะ
นาคา อิทันตาสันติเกยังมุนิวะละจะนังสาโทเมสุนันตุ ธัมมสาวนกาโลอะยัมพทันตา ธัมมสาวนกาโลอะยัมพทันตา ธัมมสาวนกาโลอะยัมพทัน ตา ครับ บัดนี้นะครับขอให้นะครับ แม่พี่น้องทั้งสามท่านได้ยกผ้ากฐินขึ้นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ทุกท่านนะครับอาจจับผ้ากฐินไว้นะครับเนาะและท่านก็อธิษฐานทิศต่างๆนะครับ
ค่ะ ของแม่พรรณี ตะวันออก ค่ะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ
จากนี้ ข้าพเจ้าก็จะร่วมเป็นเทพใจ ผู้มีทิศทั้งสี่นะครับ ครับขอให้นะครับมีผู้ประจำกล้องประจำกองนะครับในการสาธุครบทั้งสี่ทิศนะครับในแต่ละทิศครบแล้วก็ให้ลั่นกล้องลั่นกองเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสุนันตุพนโตเทวาสังฆายโยดุราเทปราเจ้าทั้งหลายผู้สถิตอยู่ทิศบูรพา มีท้าวทัตตะลัทธาเป็นประธานมีคนทันเป็นบริวารขอเชิญท่านจงนำบริวารมาร่วมอนุโมทนาสาธุการซึ่งผ้ากฐินทานกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิ
สาธุ
ดสา ธุ
ทิศเหนือค่ะบัดนี้ทิศเหนือ
สาธุสุนันตุพนโตเทวาสังฆโยดุราเทปราเจ้าทั้งหลายผู้สถิตอยู่ทิศทักษิณมีท้าววิรุฬหกะเป็นประธานมีกุมพันเป็นบริวารขอเชิญท่านจงนำบริวารมาร่วมอนุโมทนาสาธุการซึ่งผ้ากฐินทานกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด
ค่ะค่ะแม่พรรณี สา
สา
ธุ
สุนันตุพนโตเทวาสังฆโยดุราเทปราเจ้าทั้งหลายผู้สถิตอยู่ ทิศ
ตะวันตก
ผู้สถิตอยู่ทิศปัจจิม มีท้าววิรูปักษะเป็นประธานมีนาคเป็นบริวารขอเชิญท่านจงนำบริวารมาร่วมอนุโมทนาสาธุการซึ่งผ้ากฐินทานกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตัวทุกองค์ก็ข้าเถิด
สา ธุ
สุนันตุโพนโตเทวาสังฆโยดุราเทพราเจ้าทั้งหลายผู้สถิตอยู่ทิศอุดรมีท้าวกุเวระเป็นประธานมียักษ์เป็นบริวารขอเชิญท่านจงนำบริวารมาร่วมอนุโมทนาสาธุการซึ่งผ้ากฐินทานกับพวกข้าพเจ้าทั้งหลายทุกตัวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิ
สา
ด
ธุ